สวัสดีค่ะ อยู่ช่องไหนก็ปังค่ะ รวมมิตรละครสุดฮิตของโบเมลดาค่ะ เริ่มเข้าวงการบันเทิงโดยการเป็นศิลปินของสมาชิก Kiss Me Fight ของค่ายกามิกาเซ่ค่ะ หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โบเมลดาพกพาความสวยและความมั่นใจชนะใจกรรมการได้รับตำแหน่งชนะเลิศจากการประกวดไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบสาม ค่ะ เรียกได้ว่าแจ้งเกิดจากวิกหมอชิตมีผลงานละครมากมาย แต่ก็น่าเสียดายเธอตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดค่ะ และหากจะพูดถึงละครของนางเอกสาวคนนี้เริ่มจากผลงานแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ใยกัลยาประกบคู่กับไม้ภัทรเดชผุดกระแสจิ้นของช่องได้แบบน่ารักค่ะ และยังจิ้นต่อเนื่องมาประกบกันอีกครั้งในเรื่องโนราค่ะ